จะมาโชว์การเล่นแก้วสแต็กโดยอุปกรณ์ในการเล่นแก้วสแต็กมี แก้วสแต็ก ที่จับเวลา แล้วก็แผ่นรองครับ โดยปกติแล้วการเล่นแก้วสแต็กจะเล่นแบบเร็วเพื่อจับเวลา แต่ในวันนี้เพื่อความเพลิดเพลินผมจะเล่นตามจังหวะดนตรี และเพิ่มลีลาท่าทางในการเล่นเพื่อความสนุกสนานขอเชิญรับชมครับ
ไหวเหรอ ไหวเหรอต้น เอาเลย ไม่เอาอ่ะ
ต้นอารมณ์เริ่มมาแล้ว
อย่าทำตกนะ กรุงเทพมันในนู้นมันจับเวลา ไม่กรุงเทพมันเร็วกว่านี้อีก เออไม่มันเขตเรือสองด้วย แต่ว่าไอ้นี่ไอ้ต้นมันไม่มีญาติเลย ใช่ไม่โกตอนนั้นจริงๆต้นมีเป็นทีมโก ชะเอมไปเลยชะเอม ชะเอม ตุนนิลั่น skill ไอ้ต้นโคตรตกเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูในวิดีโอเดี๋ยวเพื่อนถ่ายวิดีโอไว้
ต้นบอกปล่อยเต่าแป๊บ
หอยเต่า skill ตกเยอะมาก โอ้ยร้อน พอแล้วต้นเพื่อจะอ้วก อุ้ยปิดตาแล้ว
มีปิดตาด้วยค่ะมีปิดตา
ไอ อ๋อไอต้นเคยเล่นแต่ปิดตาแล้ว อ้าว เนินเนิน รัดหัวตึง ฟาดหัวตึง
อ้าวสงสัยจริงๆเมื่อกี้ตอนที่ปิดตาเจาะรูไว้ไหมคะลูก ไม่นะคะ
โอ้โหเก่งมากอะค่ะ
อ้าวเร็วเหลือเกินนะคะ
เนี่ย มากๆเลยนะคะต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะสำหรับการ
เหงื่อไหลเลยค่ะเหงื่อไหลเลย
หนูก็เหงื่อไหล
นะคะเอาการแสดงชุดนี้มีชื่อว่าอะไรนะลูก
สแต็กตกรอบ
การเล่นแก้วสแต็กครับ
การเล่นแก้วสเต็กนะคะเอาเริ่มปกติแล้วเราจะเล่นแบบจับเวลานะคะเมื่อกี้ที่ฟังน้องเขาบอกว่าเราจะเล่นแบบจับเวลาแต่วันนี้เขามาใส่ท่าทางมีปิดตาด้วยมีเล่นมือเดียวด้วยนะคะ
มีเสียงดนตรีเข้ามาเร่งเร้าด้วยนั่นเอง
เป็นไงบ้างคะการแสดงชุดนี้
อ๋อเคย
อึ้งทึ่งเป๊ะเวอร์หรือฟินกันดีคะ
อ้าว อ้าว อ้าว
หู นะคะ
หูนี่อึ้งมาก
อ้าวเลยโอ้
อึ้งค่ะ
อ้าวค่ะ
มีหลายอารมณ์จริงด้วย
หนูลั่นค่ะ
คณะกรรมการนะคะเป็นไงเอ่ยสำหรับการแสดงชุดนี้พร้อมไหมคะพร้อมแล้วนะคะให้สัญญาณนะคะยกค่ะ โอ้โห ค่ะ
อึ้งอึ้ง
ขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดนี้ด้วยค่ะ